โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ลงพื้นที่ตรวจติดตามระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่โบราณสถานและชุมชนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นายพรพจน์ เพ็ญจภาส อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมด้วยคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่โบราณสถานและชุมชนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายวีรชัย นาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนางสาวพันทิพย์เปี่ยมพุทธากุล โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและร่วมลงพื้นที่ตรวจระบบการป้องกันน้ำท่วม โดยจุดแรกค่ะที่วัดกษัตราธิราชวรวิหาร พระราชทานินทราจารย์เจ้าอาวาสวัดกษัตราธิราชวรวิหาร ได้นำลงพื้นที่จุดติดตั้งแนวบังเกอร์ผนังกั้นน้ำ บนเขื่อนคอนกรีตหน้าวัดขนาดความยาว 200 เมตร สูง 2.20 เมตร พร้อมกับติดตั้งเครื่องยนต์สูบน้ำขนาดใหญ่ ไว้สำหรับสูบน้ำออกเป็นแนวป้องกันน้ำไม่ให้ไหลเข้าท่วมในพื้นที่ภายในวัด โดยนายพรพจน์ เพ็ญพาสและคณะได้เดินทางไปยังโบราณสถานวัดชัยวัฒนาราม กรมโยธาธิการและผังเมือง ร่วมกับกรมศิลปากรดำเนินการออกแบบประกอบด้วย โครงสร้างป้องกันน้ำซึมลอดใต้ดิน และบานพับสแตนเลสเป็นกำแพงป้องกันน้ำด้านแม่น้ำเจ้าพระยา มีความยาวทั้งสิ้น 180 เมตร ส่วนด้านข้างค่ะและด้านหลังวัดมีกำแพงคอนกรีตความยาวรวม 425 เมตร เพื่อใช้ในการป้องกันน้ำเข้าท่วมบริเวณวัด จากนั้นค่ะได้เดินทางไปที่ตลาดเก่าบ้านแพนอำเภอเสนา เพื่อดูแนวทางการป้องกันน้ำในพื้นที่เศรษฐกิจ โดยมีนายวีรชัย นาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจแนวคันป้องกันน้ำสำหรับพื้นที่คันกั้นน้ำล้อมรอบเขตเศรษฐกิจเสนาทั้งหมดกว่า 4 กิโลเมตร ซึ่งในปีนี้ค่ะประชาชนได้รับประโยชน์จากระบบการป้องกันน้ำท่วม สามารถป้องกันพื้นที่ชุมชน ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่นะคะต่างรู้สึกดีใจและขอบคุณกรมโยธาธิการและผังเมือง และนายกเทศมนตรีเมืองเสนาพร้อมทีมงานที่สามารถลดความเสียหายได้ในระดับที่น่าพอใจค่ะ